เพชรหมดอีกแล้ว มันไม่เหลือเพชรให้สุ่มอีกแล้ว ทำไมมันเกลือจังวะ
มาเติมร้านพวกเราสิ
ร้าน Roblox Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 6-7 ร้าน Maru Shop บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 7และยังมีบริการกด gift map ต่างๆ rate 7นะคะ ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 7และบริการกด gift map All Star Tower Defense rate 7ด้วยค่ะ ร้าน Piggy Shop บริการกด gift map ต่างๆ rate 7-9และบริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 6-7ทุกร้านลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ครับ ตอนนี้ไทออหมอ3ได้เฉลยแล้ว นั่นก็คือโดฟามิงโกนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็เขาเรียกว่าจะมาทดลองอีกแล้วแต่รอบนี้ครับเราจะหยิบคอมเมนต์นะครับ หรือคอมเมนต์เนี่ยที่แบบเชิงเขาเรียกไง หลักทฤษฎีจ๋าๆหน่อยแบบใครแม่งแบบหลักการเยอะนะครับ เดี๋ยวเห็นแบบเมนต์ยาวๆเราจะหยิบมันขึ้นมานะครับ หยิบขึ้นมา มาทำให้ดูนะครับ อย่างที่คอมเมนต์นะครับ มันจะเป็นจริงไหม เดี๋ยวเราก็จะเปิดคอมเมนต์ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ เดี๋ยวพี่จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องคอมเมนต์2คอมเมนต์นี้นะครับ เนื่องจากอันนี้พี่ก็ไม่ได้กะจะโจมตีเขานะครับ ก็พอดีว่าเห็นแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนพี่ผิดพลาดไปนะครับ พี่ก็เลยก็คือคลิปก่อนหน้านี้นะครับ พี่ได้ทำลงไปนะ เกี่ยวกับตัวละครนะครับ4ตัวนะครับ vs กันเนาะและผลสรุปนะครับ ก็คือออไมเป็นที่1นะครับ และที่โหลก็คือเจ้าเดกุนั่นเองนะครับ แต่เดกุที่พี่รีวิวไปตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ skill นั่นเองก็คือยังไม่ได้กด skill ของเขานั่นเอง มันเลยทำให้หลายคนรู้สึกแบบเหมือนขัดใจนะครับทำไมพี่ไม่กดวะทำไมพี่ไม่ลองวะ คลิปนี้นะครับ เราก็จะเอาไอ้ตรงนั้นแหละมาพิสูจน์ให้ดูก่อน แต่ก่อนจะไปครับ มันมีคอมเมนต์เนาะที่เชิงแบบจ๋าๆนั่นแหละ เราเลยหยิบขึ้นมา ถ้าไม่มีคอมเมนต์พวกนี้ คลิปนี้ก็คงไม่เกิดครับ เดี๋ยว ก็คือคอมเมนต์คนดูนะครับ เดี๋ยวขอสัก2คนนะครับ ก็คนแรกเลยนะครับคนนี้นะไม่รู้ชื่อว่าอะไรนะครับ เอาตามจริงถ้าขยันนะครับ กดเดกุหน่อย มันจะต่างกับพวกนี้ลิบลับครับ ตีแค่2วิ damage 570 เพราะตอนที่ผมอัพไม่เต็ม ผมจำได้ว่า ตอนกดมันได้ 570 เวลประมาณ 60 นะครับ อันนี้นะครับคอมเมนต์แรกนะที่พี่หยิบมา อันนี้แน่นอนครับ อวยเดกุนะครับ อันนี้พูดเลยนะ อวยเดกุ คนที่2ครับอันนี้ก็ไม่เชิงอวยสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ประชด จับทางง่ายๆนะครับคำนวณเอาเลย ตีว่ามอนเนี่ย1ชุดวิ่งผ่านบวกกด ตีแบบ last นะครับก็คือ priority นั่นเองแบบ last นะครับไว้เลยนะครับ จริงๆพี่ตั้ง priority ไว้ ทุกอันอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปเนาะมันเลยมีหลุดไงเข้าใจใช่ไหม มันเลยมีหลุดแบบวิ่งผ่านไปเลยอย่างเงี้ย damage หลักคูณต่อวิ เอาและก็ไปดูเอานะครับ ตั้งแต่มอนเดินตั้งแต่ หน้าวง ตัวแรก ตัวแรกนะแรกรอเรือนะครับ จนตัวสุดท้ายผ่านไปนะครับมันจะตีทะลุวิ่งผ่านกี่วิ คิดแค่ว่าเดกุตี5วิ damage เยอะแต่ก็ไม่เท่าออไม เพราะระยะเริ่มมันกว้างกว่า จะตีก่อน บวกแรง บวกแรงคืออะไรวะ ตีแรงไงเหรอทำไมเขาไม่เขียนตีแรงไปเลย <laughs> แค่คิดว่า1 wave ถ้าไม่กด skill ออไมกินขาดกับคิรัวแต่ถ้ากด skill เดกุ ยืนหนึ่ง ลองจากลูฟี่แค่นั้น เจอคอมเมนต์นี้เข้าไปครับพี่แบบถึงก็แบบ ยืนหนึ่งเลยเหรอ ยืนหนึ่งเหรอ ดูถูกออไมพี่เกินไปเปล่า <laughs> พี่ก็เคยพูดไปแล้วนะเกี่ยวกับเกมนี้นะครับว่าตัวละครใหม่นะครับทุกครั้งที่มาแน่นอนครับตัวละครเก่าตกแน่นอนครับแน่นอนอันนี้มันคือหลักการปกติของมันอยู่แล้วแต่มันจะมีบางตัวครับที่มันจะไม่ตกไปเลยครับอย่างเช่น เนซึโกะเนาะหลายคนเห็นนะครับ ก็ พอพี่เห็นคำไอ้คำว่าเดกุยืนหนึ่งรองจากลูฟี่แค่นั้นแหละครับ พี่เป็น FC ออไมนะครับ เลือดนี่พุ่งเลยปุ๊บ เดี๋ยวกูจะมาพิสูจน์ให้ดูเลยว่า ต่อให้แม่งกดเนี่ยแม่งก็สู้ออกไมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลย ก็คือทำไมพี่ถึงมั่นใจขนาดนั้นนะครับเรื่องแรกนะครับผมก็คือเดกุนะครับกด skill นะครับ1ตัวเนี่ย ใช้เวลาอยู่กับมันเนี่ย10วิครับและ cooldown 1นาทีครับผม ซึ่งมอนต่อ wave เนี่ยจบนะครับ1นาทีเช่นเดียวกันครับ1นาทีนะเว้ยมอนออกมาประมาณ 30-40 วินะครับ แล้วเรากดแล้วอยู่กับเรา10วิ และหลังจากนั้นล่ะก็หลุดไง <laughs> ก็ใช่ไงก็หลุดไงแต่เราจะไม่กดทีเดียวหมดเดี๋ยวเราจะแบ่งกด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 ไป ให้ดูนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะแบ่งกดทีละ2มีทั้งหมด8ตัวกดกดกดทีละ2ให้ดูนะอันนี้เดี๋ยวพี่จะลองทดลองแล้วนะครับก็กดกดทีละ2แบ่งกันกดไปและมาดูกันครับว่าออไมเนี่ยที่ damage 500อยู่แล้วเนี่ย กับไอคนที่กดแต่พลังนะครับแล้วอยู่ได้แค่10วิเนี่ย มันจะเก่งกว่ากันจริงหรือ โอเคตอนนี้เราก็ถึง wave 27แล้วนะครับก็ เดี๋ยว หาว่าไม่ตั้ง priority แบบรัดอีกนะครับผม ทุกตัวเนาะเห็นชัดแจ๋วนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเราไม่ได้จิ้มให้ดูนะครับ มันก็เลยดูเหมือนแบบอันนี้แค่ wave 27นะครับเนี่ย เดกุเราก็สั่นคลอนกันแล้วนะอย่างที่บอกนี่ครับเดี๋ยวเราจะกดข้าม wave รัวๆเหมือนกับที่ออไมกดข้าม wave นั่นแหละครับ แต่เราจะอัพ เจ้าเขาเรียกว่าเดกุแล้วกันอันนี้ปล่อยหลุดไปก่อนอันนี้เรา fail เราไม่ได้กดกดไปนะครับผมมาเรามาดูกันต่อจากนี้นะครับจะถึงไหมหนอ30 wave นะครับผม มาดูกันเราจะไม่ให้มันหลุดเลยนะ มา หัวฟ้าหัวฟ้า หมดยังวะหมดแล้วนี่ หมดแล้วกดต่อครับกดต่อ หมดแล้วกดต่อครับ กดทีละตัวก็ได้กดทีละตัวรู้สึกทีละตัวก็เกินพอนะครับ ไม่ต้องกดถึง2นะมาดูกันว่าจะถึง32 wave ไหม นะฮะ ไปแล้วครับหลุดแล้วครับผมพี่ไม่ได้กดเองครับพี่ขอโทษ พี่ไม่ได้กดเองครับ พี่ไม่ได้กดเองกดอีกตัวหนึ่งกดอีกหนึ่งตัวนะอันนี้กดให้เห็นเลยนะหัวฟ้าๆนี่นะ มาดูกันครับเป็นไง ไม่หลุดแน่นอน ของจริงว่ะ ยืนหนึ่งเลยเหรอ กดต่อครับกดต่อเนื่องจากอันนี้หมดแล้วแล้วมอนมันเริ่มเข้ามาแล้ว <laughs> เรากดทีละ2นะเดี๋ยวรอมันเข้ามาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวกด2ตัวหลังนะครับตัวข้างหน้าก็ cooldown เสร็จแล้วเรากดข้างหน้า2ตัวครับผมกดไปครับจังหวะนี้ซัดไปครับผม wave 30แล้วว่ะเฮ้ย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 ไม่มีตัวหลุดเลยจริงๆไม่มี มาว่ะมาว่ะ มาว่ะ กดอีก2ตัวครับอ้าวเฮ้ยตัวนึงยังไม่ cooldown กดอีก2ตัวหลังแล้วกันอีก2ตัวหลังครับ ซัดไป ซัดไปนี่กดมา2ตัวแล้วนะ ยาวครับยาวฮะ ยาวฮะหมดอีกแล้วครับแป๊บแป๊บเดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ยหัวหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตอนนี้หมดทุกตัวแล้วมามีเหลือ1ตัว โอเคโอเค โอเคโอเคไม่มีหลุดเลยจริงๆไม่มีหลุดเลยเนี่ยไม่มีเลย เดกุมันเก่งครับมันเก่งเดกุอ่ะ เนี่ยตอนนี้คือกดทุกอันแล้วเนี่ย เนี่ยนี่คือกดจนหมดแล้ว หรือพี่กดเร็วไปวะ หรือพี่ต้องแบบกดพร้อมกันวะ พี่ไม่รู้จริงๆนะคือแบบ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้รู้ดีเนี่ยมันหมดแล้วอะมาแล้วมาแล้ว นี่ต่อย488นะ2วินะระยะ30ต่อ ดูหลุดไหมกด2ตัว กด2ตัวก็ไม่หลุดแล้วเห็นนะ เห็นนะ เห็นนะเห็นนะ กด2ตัวก็ไม่หลุดแล้วเว้ย ไม่หลุดเลยจริงๆไม่หลุดเลย ไม่มีตัวหลุดเลยครับไม่มีเลย โอเคโอเคเดี๋ยวเรารอนะรอรอบนี้เดี๋ยวกดแบบ4ตัว เดี๋ยวกดแบบ4ตัวดีกว่านะฮะกด2รู้สึกไม่ไหวฮะขามันสั่นขามันสั่น กด2ไม่ไหวต้องกดเทละ4แล้วก็ cooldown 1นาทีนะฮะแต่อยู่กับเรา10วินะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวกด4ตัวนะเดี๋ยว wave 32 32เช็คสักหน่อยเช็คของสักหน่อยนะเช็คของสักหน่อย กดครับกดละกดละโอเคกด4ตัวเลยนะรอบนี้กด4ตัวมาหลุดไหมหลุดไหม บอกแล้วไม่หลุดหรอกไม่หลุดหรอกนี่ไงเลือด 3,000 วุบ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  วุบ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 แบบคือรือ เห็นไหม พอหมดเราก็กดต่ออ่ะ ไม่หลุดอยู่แล้ว เลือด 3,000 easy มาเดี๋ยวรอบนี้ดูชุดนี้ดูชุดนี้ กดทีละสี่กดทีละสี่ดูซิว่าชุดเดียว33เนี่ย เดี๋ยวดูมันจะรอดไหมอันนี้น่าจะ max ไอ้ cooldown อยู่ยัง cooldown อยู่อุ๊ยเชี่ยเข้าบ้านเหรอ ข้างหลังเราไม่ไหวเหรอชิบหายละ <laughs> กด4นะกด4มาดู กด4เราวัดจากตัวข้างหลังนะไอตัวข้างหน้าเรากดไม่ทัน มาว่ายึดเคอย่างเข้มอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่อยู่อุ้ยอยู่อุ้ยสบาย easy easy ไหวว่ะ นะถ้าไม่กดข้าม wave มันไม่มีปัญหาเลยเว้ย แต่ถ้ากดข้าม wave ปุ๊บ ปัญหาเกิดมาถึง3 4ออไม้แล้วเดี๋ยวเรากดอีก4เดี๋ยวเรากดอีก4ไม่ค่อยมีตัวหลุดเท่าไหร่ไม่มีตัวหลุดเท่าไหร่ เดี๋ยวกดอีก4เดี๋ยวกดอีก4กดทีละ4แล้วก็รอ cooldown มา เดี๋ยวเอาสักถึงประมาณไหนนะระยะ4ตัวนี้ก็ประมาณตรงนี้แล้วกันตรงนี้เราเดี๋ยวเรากดเนาะกด4ตัวนี้นะครับ มัวแต่มานั่งโฟกัสอย่างนี้นะไม่ได้กดตัวอื่นกันหรอกอ่ะกดเลยกดเลยกดเลย กดละกดละโอเคกด4ตัว โอเคมาจะหลุดไหม4ตัว เฮ้ยอ๋อ เอาว่าเอาว่า เอาว่าจะแซงเอาไหมจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม จริงๆนะเนี่ยกด8ก็คิดว่าน่าจะหลุดนะ เดี๋ยวเราไปวางโบรี่เพิ่มหน่อยนิดนึงนิดนึงนิดนึง วางโบรี่เพิ่มเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเรารอกด8เลย กด8กด8เว็บ35 35เขาบอกยืนหนึ่งเนี่ยมันต้องเก่งกว่าอยู่แล้วปะ ขายทิ้งด้วยเดี๋ยวเรากด8เลยรอบนี้ กดทีละ8ใครเขากดทีละ4กัน ทฤษฎีมั่วๆพี่นี่คืออะไรครับเนี่ยpriority แบบรัดนะครับ up max up max up max priority แบบรัดโอเค เดี๋ยว8,000นะเอาเราเอาเลยนะเราเลยนะเอาชุดนี้นะเอาชุดนี้เอาชุดนี้ดู จะหลุดไหมจะหลุดไหม วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วโอเคโอเค โอ้โห เดินผ่านฉลุยเลย เช่นเดียวกันกับออไมครับออไมก็ผ่านฉลุยเช่นเดียวกัน <laughs> เดินผ่านนะมอนนะเดินผ่านเหมือนกันเลยเวฟเดียวกัน นั่นแหละครับก็ตามนั้น ก็อย่างที่บอกครับ ยืนหนึ่งปะยืนหนึ่งไม่ยืนหนึ่งหรอก ยืนที่เดิมอ่ะดีอยู่แล้ว <laughs> คลิปนี้ก็คงจบแล้วเนาะคงไม่มีอะไรมากนะครับก็พิสูจน์ให้ดูเล่นๆนะก็อย่าไปโจมตีน้องเขานะอย่าไปด่าน้องเขานะครับมันก็เป็นความคิดส่วนตัวนะครับผม แต่ละคนก็ถ้ายังไม่ได้ลองเนี่ยมันก็ไม่รู้เนาะมันก็เป็นแค่แบบการคำนวณโดยเหมือนเอาตัวเลขมาคำนวณกันอะ เหมือนพี่นั่นแหละครับพี่ก็เดาตอนแรกว่าไอคิรัวมันเก่งนักหนานะครับสรุปแม่งก็คือกากกับคิริโตะเปล่าหรอกจริงๆคิริโตะมันถูก buff นะครับ buff มาช่วงหลังๆนะที่มันถูกเพิ่ม damage มันนิดๆหน่อยๆนะครับมันเลยเก่งกว่านะครับซึ่งถ้าใครไม่ได้สังเกตก็คงไม่รู้เนาะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า เราพิสูจน์แล้วเนาะว่า เดกุก็สู้ออไมไม่ได้นะครับซึ่ง1นาทีนะครับ10วินะกด8ตัวนะครับ รวมกันเนี่ยแทบจะเอามอนไม่อยู่ด้วยซ้ำนะครับสำหรับ wave 34 35เนี่ย คือออไมอ่ะมันไหวถึง34นะครับพอ35ปุ๊บ หลุดเลยครับขึ้น wave 35ประมาณช่วง wave 34ท้ายๆอ่ะหลุดเลยนะครับซึ่งเดกุเนี่ยแม่งก็ ทาล็อกตั้งแต่30กว่าๆแล้วครับ31 32นะเริ่มแบบมีถูๆไถๆกดทีละ2ไม่อยู่นะครับ คือเราจะเน้น wave ให้ไกลที่สุดเนาะเราไม่ได้มาเน้น damage นะครับว่า wave นี้เราต้องผ่านโดยการกดเดกุอ่ะแล้ว wave ต่อไปล่ะครับคุณไม่คิดถึงหรืออ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกัน bye ครับผม